ไม่ต้อง
ไม่ กด N
Sensor of stack yes เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่ง ต้องรอคำสั่งจากคน คนถือตอนนี้นะ อ่า อ่า เอาเข้าเลยค่ะ
ใช่
ใช่ใช่อ่ะก็
เอาเข้าไป
ได้ไหม
พร้อมแล้วนะ
มีมีน้องอยู่หลังรถไหมน่ะ
มีเยอะเลย <laughs> อ่า พร้อม เหยียบได้เลย ครั้งที่หนึ่งนะคะ อ่าอันนี้อันนี้ขึ้นอันนี้อันนี้เหมือนจะขึ้นขึ้นมาอยู่
นี่แหละแรงแรงแรงแล้ว
อ่า โอเค อ่าทีนี้ก็จะกด next test คือครั้งที่สองก็คือ
อ๋อก็ขอผ่านไป แล้ว
next test กด เอฟ สี่ ก็รอให้ตัวนี้มันหายไปก่อน อ่า ครั้งที่สอง ได้อยู่นะ
ได้สิพี่ ไม่ได้ได้
<laughs> อ่า remove ออกเลยค่ะ อ่า remove ออก
เลย
นี่ก็มาดูว่ามันได้ไหม อ่า
เปิดแขนไหม ไม่เอา
ก็กด เอฟ ห้า
ต้องมีลูก
Save data ไหม ไม่ต้อง save เปลืองเมม print test yes อ่า เนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้มันจะปริ้นออกมาเลยค่ะ
อ๋อ
ไปใส่โรงแรมใจมาสามพัน
อ่ะ ตัวนี้ อ่ะ ให้หนูถือ มันจะเขียนไว้เลยว่าค่าผ่านหรือไม่ผ่าน มันจะเขียนตรงนี้ มันจะเขียนไว้ตรงนี้เลย เพราะว่า standard value ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ คือเขาจะเซตไว้ให้อยู่แล้วว่า ถ้าเกิน สามสิบ แปลว่าค่าเกินมาตรฐาน อันนี้ได้เท่าไหร่เอ่ย test ครั้งที่หนึ่ง สองจุดสี่หนึ่งอ่า
สองจุดสี่
test ครั้งที่สอง หนึ่งจุดแปดแต่เวลาเราแจ้ง
แต่ว่าแค่ตัวนี้จะ
แจ้ง
ยุบไป
แจ้ง เอ่อ คนที่เขาเป็นเจ้าของรถอะ เราจะต้องแจ้งค่าที่มากที่สุด ซึ่งแต่มันก็ไม่เกิน ไม่เกินค่ามาตรฐานอยู่แล้ว เราก็จะให้เขาเซ็น อ่า พวกนี้รับรู้รับทราบ ส่วนเราก็ ถ้าเกิดว่าเกิน ทีนี้เกินทำยังไง เกินก็ต้องมีการเขียนออกคำสั่ง
ตัว
ออกคำสั่งเขาเลย
เปลี่ยน
ไปนะพี่
ก็คือให้เราไม่ได้เอาสติกเกอร์มาโชว์เนาะ
ใช่พี่ไม่ได้
มา อันนี้ถ้าปฏิบัติตามกฎหมายจริงๆ
กดไทยเนี่ย
ก็คือเราจะต้องมีการออกคำสั่ง ออกคำสั่งให้เขาอะไปแก้ไขปรับปรุงรถ ทำไงก็ได้ ไม่ให้รถเกิดควันดำ แล้วเราก็จะมีสติกเกอร์ สติกเกอร์สีเหลือง มันจะเขียนว่าห้ามใช้ชั่วคราว ตัวนี้ห้ามใช้ชั่วคราว
อืม
ให้เขาไปปรับปรุงภายใน สามสิบ วัน แล้วเขาก็ต้องกลับมาแจ้งเรา หรือไปที่ขนส่งก็ได้ ให้เขาตรวจสภาพควันดำอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เอากลับมาแก้ แล้วเราก็จะมีการทำการยกเลิกคำสั่งให้ ถ้า ถ้าเขาผ่านนะ แต่ถ้าเขาควันดำ ค่าควันดำยังไม่ผ่านอีกอ่ะ เราก็จะให้ติดสติกเกอร์สีแดงแล้วตอนเนี้ยแปลว่าห้ามใช้เด็ดขาดเลยทีนี้ตัวนี้ อ่ะมีใครอยากอยากลองอีกไหม Print test again no
มา
Retest
อยากลองอันไหนอยากลองกดหรือ
อ่า